สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
เรายังอยู่กับสามนักกีฬาคิวสปอร์ตทีมชาติไทยนะครับมีพี่รงสุรินทร์พี่วัดหาดใหญ่แล้วก็น้องแจ็คเชียงใหม่นะครับจริงๆไม่อยากเรียกว่าน้าเลยเดี๋ยวจะโกรธเอาพี่ลม
ครับ
พี่ลมครับในมุมมองของพี่ลมคิดว่ากีฬาคิวสปอร์ตเนี่ยวันๆนึงควรจะซ้อมกี่ชั่วโมง
ผมว่าอย่างน้อยต้องมีแปดนะ
แปด
มาตรฐานสากล
โอ้
ครับ
เท่ากับเวลาทำงานเลยนะ
ครับครับมันต้องอย่างนั้นนะมันมันคือเป็นอาชีพไง
ครับ
คือมันเป็นอาชีพเราต้องทำเหมือนทำงานนะฮะ
ครับ
ทำแปดชั่วโมงก็ต้อง ต้องเข้มงวดก็ต้องฝึกซ้อมต้องขยันพอสมควรถึงจะเก่งได้ ผมว่าถ้าสามสี่ชั่วโมงเก่งยาก
อืม ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เพิ่งเพิ่งเริ่มกล้ามเนื้อเพิ่งยืดแจ็คนะครับ
ก็เห็นด้วยพี่ลมครับต้องแปดชั่วโมงขึ้นเหมือนกัน
แปดชั่วโมง
มันก็เหมือนทำงานเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าสนุกจะต่างกันตรงที่ว่าเราทำงานเราทำงานได้เงินเลยเป็นเงินเดือน
ครับ
แต่อย่างสนุกเนี้ยเราต้องแข่งขันถ้าแพ้เราก็ไม่ได้เงินอะไรเงี้ยครับมันก็จะต่างกันตรงนี้นิดหน่อย
อืม ขึ้นอยู่กับแรงกิ้ง
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างอย่างพวกผมเงี้ยจะมีการเงินการันตีอยู่แล้วฮะต่อรายการ
ในประเทศไทยแล้วก็ระดับโลก ครับ
คือแพ้ก็ได้ตังค์อะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่อยู่รอบแรกๆเนี่ยเขาแพ้อาจจะไม่ได้ตังค์เขาต้องเข้ารอบมาก่อนถึงจะได้เงิน
ครับ ครับ
ครับผม
อุปสรรคในการฝึกซ้อมของเราคืออะไร
ไม่มีครับตอนนี้ก็มีที่ซ้อมฟรีมีอะไรปกติทุกอย่างไม่ไม่มีอะไรที่มานั่ง
อืม ผู้หญิงผู้หญิงมากวนมีไหมไม่มีนะ
ไม่ไม่มีครับ
<laughs> แล้วแซวเรื่องนี้ไม่ได้แจ็คเขินนะ <laughs> ณรงค์ครับอุปสรรคในการฝึกซ้อมมีอะไรบ้างไหมณรงค์กับณวัฒน์เนี่ยทั้งคู่
ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานอกจากเราจะขี้เกียจเอง
อืม
เอ่อไม่อยากมาอะไรเงี้ยปกติก็เปิดให้
ครับ
ซ้อมตลอดฮะสุดสัปดาห์เปิดฟรีหมด
ครับ อืม
สำหรับทีมชาติฮะ
ครับ
ให้ซ้อมฟรีหมดฮะ
ณวัฒน์นะครับ
ผมซ้อมตามที่โค้ชเขาสอนไว้ที่ไมค์รัสเซลแชมป์โลกที่แปดเก้าสมัยที่ผมไปฝึกจากที่อังกฤษมา
ครับ อืม อืม
เวลาผมอยู่วันธรรมดาไม่เก็บตัวผมก็ซ้อม
ครับ
ผมก็เอาหลักของเขาที่เขาสอนไว้
อืม
แบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้สิบข้างละสิบลูกข้างละสิบลูกข้างละสิบลูกวันสามสี่ชั่วโมงก็โอเคแต่ต้องตั้งใจ
ครับ อืม
ไม่ใช่แทงไปครึ่งชั่วโมงรับโทรศัพท์ครึ่งชั่วโมงแล้วไปบอกว่าซ้อมแปดชั่วโมงไม่ใช่
อ่าฮะ ครับ
มันต้องตั้งใจในห้าชั่วโมงก็โอเคแต่ต้องตั้งใจไม่โทรศัพท์ปิดเครื่องเลยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ที่ผมตามที่ไม้สอนผมแทงตามที่ไม้สอนที่โค้ชก็สอนมา
อืม ครับอย่างอย่างอย่างณวัฒน์บอกว่าเออเนี่ยโค้ชสอนมาอย่างนี้ตั้งงี้คือหมายถึงว่าณวัฒน์นี่ให้ความสำคัญในเรื่องทักษะพื้นฐานมาก
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะเขาสอนมาที่เราเก่งขึ้นมาผมเก่งขึ้นมาทุกวันนี้ผมยอมรับเขานะ
ครับ
ว่าไม้ที่สอนให้ผมเก่งขึ้นมาแล้วก็มาซ้อมพี่ลมก็ได้เห็นพี่ลมได้เห็นน้องๆ
ครับ
แต่พี่ลมสนุกอย่างนี้ผมก็ถามแจ็คนะแจ็คมาดูที่พี่แทงทำไมลูกนี้ตบไม่ลงโอ้ยพี่ออกคิวเร็วไปพี่ไม่ได้หยุดเลยยันตายเขาก็สอนอีกอย่างเงี้ยโอเคผสมก็ไปอีก
อืม ครับ อืม
แต่หลักที่จริงๆบิเลียดนี่คือต้องได้จากไม้มาไม้บอกตรงนี้ต้องแทงแล้ว
ครับ
ต้องเข้าแล้วต้องแคนนอนยังไงก็ต้องแคนนอนหลัก ยากหน่อยแต่ก็ต้องแทงถ้าเขาบอกไม่แทงก็แพ้เขาเราไม่ได้เหลือสองแต้มเหลือห้าแต้มเหลือเจ็ดแต้มอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือคำนวณตามที่เขาสอนโค้ชตามเขา
อืม เมื่อสักครู่นวัดบอกว่าเมื่อกี้แทงสนุกไม่ดีก็ให้แจ็คมาดู
แต่แจ็คก็ดูได้เพราะว่าเขาแค่ตันนะผมออกคิวพี่วัดเมื่อกี้พี่ไม่ได้หยุดเลย
เออ อืม
พี่ออกเร็วเกินไปอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกดูตัวเองไม่เห็นพี่เวลาส่งแต่ว่าถ้าแจ็คมาเห็นเออลองพี่ลองแทงผมดูสิโอ้พี่จดคิวอยู่ข้างขาวมันมีพี่
ครับ อ๋อ
ตาเราแก่ลงไปบางทีเรามองตัวเองไม่เห็น
ครับ
ต้องถามน้องก็มีบางที
อืมไม่เออไม่ไม่ได้มีเขาเรียกนะอัตตาหรือว่าอีโก้เหรอเฮ้ย เราเก๋ากว่าทั้งเยอะเราเล่นตั้งแต่แจ็คยังไม่เกิดเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับถ้าคิดอย่างนั้นหมดเลยพี่สนุกเกอร์เนี่ยคิดว่าตัวเองว่าโอ้ยไม่ต้องไปถามเขาหรอกเราเก่งกว่าเขาจบนะทุกวันนี้จบเลย
อืม ครับ อืม
บางทีตัวเองคนเรามองตัวเองไม่เห็นนะบางทีก็แจ็คเหมือนกันให้ผมมาพี่วัดดูสิผมส่งคิวตรงไหมผมไม่ต้องดูข้างหลังเอาเลยสนุกเกอร์บอกน้องจดคิวข้างขาวนี่
ครับ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็แก้ไขกัน
ครับก็ท่านผู้ชมว่าน้องๆหรือว่า เยาวชนที่หัดเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรนะครับหรือแม้เราอาจจะอายุมากกว่าคนที่มาเล่นทีหลังนะแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสปิริตเป็นการยอมรับนับถือในในฝีมือซึ่งกันและกันเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นนี่พัฒนาไม่ได้
ครับ
มัวแต่นึกว่าเราเก่งกว่าก็ไม่ได้ไปไหนกันพอดีนะครับ น้าลมในเล่นต้องบอกว่าโอ้โหเล่นมานี่ยี่สิบกว่าปีเลยมั้งกีฬาคิวสปอร์ตเคยมีฟอร์มตกบ้างไหม
มีก็มีก็มี
ช่วงนั้นเป็นไงบ้าง
ตกเพราะว่าหนึ่งเรา ไม่ค่อยขยันฝึกซ้อมหนึ่งแล้วก็
ครับ
ปัญหาเยอะ
อืม
ครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ
ครับ
ไม่ค่อยขยันนะฮะพูดง่ายๆไม่มีสมาธิ
ไม่มีสมาธิละ อืมครับแก้ไขยังไงนะลมแก้ไขยังไง
แก้ไขไงเราก็ต้องต้องกลับมาให้ได้อะตรงนั้นถึงแบบถึงจุดเราแบบอิ่มตัวเบื่อมันก็มีมีนะสนุกเกอร์แต่ถ้าพอเรามาถึงจุดที่เราแบบ
ครับ อืม
เราต้องเราซ้อมต้องต้องขยันซ้อมอ่ะคือคือแบบ
ครับ
ต้องให้เวลากับมันพอสมควรผมว่านะ
อืมครับ
ถ้าเราไปอย่างอื่นแล้วก็จบเลยกีฬาพวกนี้
ครับ นวัดครับเคยฟอร์มตกไหม
ก็ผมผมว่าผมทุกวันนี้ผมเล่นไม่ว่าต้องมีเลียดตอนนู้นผมว่าดีกว่าเก่าหมดเพราะเมื่อก่อนผมเป็นมือสนุกเกอร์ต่างจังหวัด
อืม ครับ
ลักษณะในความคิดผม no name ผมมาเรียน basic ที่ที่กรุงเทพหมดนะ
อืม
ไม่ว่าจะส่งคิวการมองเข้าเหลี่ยมเพราะตอนหลังเหมือนพี่ลมเขาบอกว่าหลากหลายเหมือนแจ็คเขาบอกว่าผมมาเรียนกรุงเทพหมด
ครับ อืม
ผมว่า no name บิลเลียดผมเป็นตั้งแต่เด็กผมเก็บลูกให้ก็สมัยก่อนตอนเด็กๆผมเป็น
ครับ
marker ให้เขาผมเก็บลูกก็ไม่ได้มีความรู้ว่าแค่เปลี่ยน
ครับ
รู้ว่าลูกนี้แทงเปลี่ยนหรือแทงแคนนอนเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปอยู่ตรงไหนอะทุกวันนี้มามาเก่งกรุงเทพหมดผมว่าผมดีขึ้นกว่าเก่าทุกอย่าง
ครับ อืม
ทั้งบิลเลียดทั้งสนุกความรู้อะไรดีกว่าเก่าหมด
แสดงว่านวัดเป็นคนที่เอ่อ ทุกอย่างที่เป็นความรู้เป็นอะไรเนี่ยหาหมดเลย
ใช่ใช่
ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยเป็นทีมชาติแล้วไม่ต้องเรียนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
สมัยนี้มันดีอ่ะเพราะว่าทัวร์นาเมนต์มันเยอะ
ครับ อืม
มาเรียน
ทำให้เราขยัน
อ๋อ
มาเรียนกรุงเทพหมดผมกับพูดได้
ไม่ขยันไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าแล้ว ranking ตกไปนี่ยุ่งเลยนะ
ใช่ใช่
ต้องอันดับแล้วก็
มันหมายถึงรายได้ลดด้วยอ๋อแจ็คนะครับเคยฟอร์มตกไหม
ใช่
ก็มีช่วงสองสองปีที่ที่ผ่านมาก็ตอนนั้นทำธุรกิจเปิดโต๊ะสนุกอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็ดูแลโต๊ะ
ครับ
ใช่
ก็ไม่ค่อยมีเวลาซ้อมอะไร
อืม
ก็เลยดาวน์ลงไปแต่ตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างอันดับก็ค่อยๆขึ้นมา
ครับ มีอะไรเป็นแรงจูงใจให้แบบกระตุ้นตัวเองขึ้นมาให้สู้
ก็ ตัวเราเนี่ยนะครับถ้าไม่มีพ่อแม่ดูแลเราก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้อง
อ่าฮะ
พยายามหาเลี้ยงชีพตัวเองก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว
ครับ
สร้างครอบครัวครับ
อืม ครับก็นี่ก็เป็นทัศนคติของนักกีฬารุ่นใหม่ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมองว่าสนุกเกอร์กีฬาคือเด็กเยาวชนเข้ามาในในโรงสนุกเนี่ยโอ้ยนี่หนีเรียนแล้วมาเล่นการพนันบ้างนั้นเรามองตรงนั้นเป็นไงบ้าง
ก็สมัยก่อนมันจริงๆฮะแต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดกว้างเขามีการแข่งขันเยาวชนเยอะนะเยาวชนแล้วก็เขาสนับสนุน
อืม ครับ อืม
ถ้าใครเก่งๆเข้ามาเลยเขาเขาสอนฟรีพวกผมบางทีก็
ครับ อืม
สอนอยากให้น้องๆเก่งฮะ
ครับ
อยากให้เขาติดทีมชาติเหมือนเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็เปิดโอกาสให้เข้ามา
ครับ
แล้วเราก็สอน
อืมก็นะคุณผู้ชมครับบางทีเนี่ยเห็นเด็กนักเรียนหิ้วกระเป๋าอะไรเข้า ต้องบอกเข้าโต๊ะสนุกเนี่ยบางทีอย่านึกว่าเขาออกมาเล่นการพนันครับบางทีอาจจะเรียนหรือมาฝึกสนุกเกอร์อย่างเป็นจริงเพราะเป็นกีฬาอาชีพ
แล้วก็
เล่นได้ทั้งหมดเล่นได้ยันแก่เหมือนกันนะครับ
อย่างสนุกเกอร์คลับอย่างนี้ก็มีคนสอนนะพี่ลมก็รับสอนสนุกของพี่วัดผมอะไรเงี้ยครับรับสอนสนุกหมดก็มีเด็กๆมาเรียนมีตั้งอายุสิบกว่ายันสี่ห้าสิบก็มี
ครับ อืม ครับอืมอยากฝึกสนุกเกอร์อย่างจริงจังถูกวิธีทักษะถูกต้องเนี่ยสามท่านนี่อยู่ตรงนี้นะครับก็ส่งบุตรหลานมาเรียนกันได้นะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ถามไปถึงเรื่อง ตอนนี้อายุอานามมากขึ้นแล้วอะนั้นลงคิดจะเล่นอีกสักเท่าไหร่
ครับ ผมกล่าวว่าสักหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบเอ็ด
โอ้เล่นแล้วนี่สิบปีนะเก้าปีสิบปีเกษียณหกสิบ
อืมเหมือนทำงานนะเหมือนทำงาน
ถ้าจะ พอแล้วพักผ่อนแล้ว
ก็
นวัดนะครับ
ผมอยู่ที่ร่างกาย ผมว่าถ้าร่างกายผมยังเล่นได้อยู่ผมเล่นแต่ถ้าว่าร่างกายไม่ไหวหรือแทงไม่ดีขึ้นมีแต่ตกลงแบบว่าแพ้เด็กแพ้คนนู้นคนนี้แบบแทงไม่ดีอ่ะ
ครับ
ผมก็ต้องเลิกไม่ถึงไม่ต้องรอถึงแต่ถ้าเล่นยังได้อยู่แต่ผมฟิตอยู่อย่างเงี้ยถ้าเล่นอยู่ได้ก็ต้องเล่นต่อไปนู่นนะ
อืม
แล้วแต่แล้วแต่อาศักดา
ครับ
แล้วแต่อาศักดารัตนสุบรรณบอกว่าเฮ้ยทวัฒน์ให้น้องๆมาเล่นก็โอเคมาเป็นโค้ชมาสอนได้อะไรก็เลิกแล้วแต่อาเขาแต่ถ้าอาเขาเห็นว่ายังไหวอยู่เหมือนพี่ลงก็เหมือนกัน
ครับ อืม
ถ้าอาเขาเห็นว่าไหวก็เล่นได้จนหกสิบห้าก็เล่นได้พี่แต่ถ้าเขาเห็นว่าไหวไม่มีตัวแทนแต่บังเอิญถ้ามีคนแทนเราขึ้นมาที่เก่งกว่าเราล่ะที่ว่าตั้งเกมแทงดีแทงไปเรียดอยู่ตรงไหนก็ลงลูกตกก็ไม่หลุดอย่างนี้ก็ต้องให้เขาไป
ครับ อืม
ต้องให้น้องไม่ไม่เสียดายนะไม่ไม่มีติดแต่ว่าโอ๊ยหลุดแล้วไปทำอะไรกินไม่ต้องเขาเราต้องยอมให้น้องเขาไปให้เขาตัวแทนของเราขึ้นมาเพราะเราเล่นกีฬานี้ก็หวังเหรียญทองให้เพื่อประเทศชาติทำชื่อเสียงให้ประเทศไม่ใช่มาแย่งกันโดยที่ว่าโอ้ยผมหมดแล้วนะแต่ผมยังขืนเอาอยู่เฮ้ยไม่ได้กูไม่ใช่ต้องให้น้องเขาผมคิดนะในใจผมเอง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม คือใครใครดีก็ได้อ่ะอืม
ใครดีเอาเพราะผมทุกวันนี้เวลาผมสอนสนุกเกอร์หรือบิลเลียดผมไม่เคยสอนว่าผมสอนเขาแล้วผมไม่เคยคิดว่าเขาเก่งกว่าผมนะผมสอนเขาไปเลยถ้าคุณมีปัญญาเก่งกว่าผมผมภูมิใจ
อืม
ให้เขาเก่งกว่าผมผมภูมิใจว่าถ้าคนนี้เก่งขึ้นแต่ถ้าสอนไปแล้วเขาไม่เก่งเราก็ยังเล่นอยู่
ครับ อืม
แต่ถ้าเขาเก่งขึ้นเห็นทันตาล่ะสู้เขาไม่ได้เลยซ้อมสิบไฟยี่สิบไฟสิบครั้งซ้อมไม่ได้
ครับ
น้องเล่นแทนพี่พี่ยอม
อืม
ผมอย่างนั้น
ในแสดงว่านวัดนี่คือมองภาพรวมเลยนะ
อ่าผม
คือมีเด็กเก่งกว่าก็ดี
ต้องให้ถูกมาว่ารวมต้องให้เขาเพราะต้องต้องใจสปอร์ตต้องนักเลงเพราะเราห้าสิบกว่าสี่เก้าผมสี่เก้า
อืม ครับ อืม
เต็มที่ก็สี่ห้าปีห้าปีมันพี่ลมพูดถูก
ครับ
แต่ถ้าไม่ถึงอะพี่ถ้าเราเล่นไปแล้วแทงไม่ดีขึ้นอะแต่ผมว่ายังเล่นได้ตรงที่ผมขยัน
อืม
ผมขยันซ้อมถามกับพี่ลมเนี่ยผมบอกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันอยู่ในโต๊ะ
ครับ
ที บี ซี นั่นแหละ
สามร้อยหกสิบวัน
สามร้อยสามร้อยหกสิบวันผมคิดอยู่ มากเลยอยู่ที่พีซีนอกนั้นก็เป็นเสาร์อาทิตย์อาทิตย์หยุด
ครับ
แต่ว่าอะไรขยันซ้อมขยันวิ่งอยู่ด้วยตรงนี้มันจะได้
อืม ก็อย่างที่บอก
แต่ถ้าใครขี้เกียจมาไม่น่าจะสู้ได้แล้ว
อืมนะอย่างที่บอกว่าอยู่กับพี่ลมมากก็อยู่กับเมียอีก
คิดอย่างนั้น นั่นแหละเจอทุกวันไม่เก็บตัวก็เจอทุกวัน
ครับแจ็คมันจะเล่นถึงอายุสักเท่าไหร่
เล่นไปเรื่อยๆครับ ถ้ายังมีรายการแข่งขันแบบนี้เรื่อยๆผมก็ยังเล่นไปเรื่อยผมอยากเจอเพื่อนๆพี่ๆในอยู่ในในกลุ่มสนุกอยู่อะไรเงี้ย
แจ็คนี่ได้ไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพโลกไหม
เล่นมาสี่ห้าปีครับ
อืมตอนนี้ยังเล่นอยู่
ไม่ได้เล่นแล้วครับผม
อันดับไม่ถึงหรือว่ายังไง
อันดับหลุดมาตั้งแต่ตอนสองปีห้าหกปีที่แล้วแล้ว
อืมคิดจะกลับไปไหมครับ
หลุดมานาน ไม่แล้วครับผม
ไม่เอาแล้วเหรอทำไมอ่ะ
อืม
<laughs> ผมอยากอยู่ตรงนี้มากกว่า
จริงเหรอ
ครับผมหยุดเล่นแค่นี้เองพยายามตอนนี้พยายามหาธุรกิจทำ
อืม
แต่ก็ยังยังไม่ทิ้งสนุกก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะแต่ถ้าเกิดอ่ะแจ็คไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพสนุกเกอร์โลกเนี่ยรายได้มันจะเยอะกว่าไหม
ครับผมผมผมได้เยอะกว่าที่นี่แน่นอนแต่ว่าตอนนี้เรามีเด็กๆน้องๆที่มันเก่งขึ้นมาเราก็ต้องให้โอกาสเขาบ้าง
ครับ
ต้องต้องเปลี่ยนกันไปดูเราเคยไปมาแล้วเราทำได้ดีสุดแค่นั้นเรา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 พอใจแล้วแค่นั้นพอ
อืม ก็รู้ limit ตัวเองแล้ว
ครับ
ได้แค่นี้
ครับผม
คืออยู่บ้านเราสบายกว่ามีความสุขกว่า
สบายใจกว่า ครับ
นะครับเอ่อ ใกล้ถึงซีเกมณลมมีอะไรอยากคุยกับแฟนกีฬาชาวไทยบ้างครับ
ก็ก็อยาก ให้เป็นกำลังใจสำหรับทีมสนุกเกอร์บิลเลียดและก็พูลของเราด้วยเพราะว่าคราวนี้มันก็เราทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็ชื่อเสียง
ครับ ครับ
ของ ทุกคนนะฮะทุกคนได้เหรียญทองมาแล้วก็
ครับ
happy อะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เหรียญเราก็เศร้า <laughs> ก็พยายามที่จะกวาดเหรียญทองให้มากที่สุดนะครับ
ครับอืมครับนวัฒน์ครับ
ก็อย่าง อย่างน้อยก็มีสามเหรียญนะ
ก็
อ่ะครับ
ครับ
อืมครับ
ขอให้แฟนๆทางบ้านช่วยเชียร์นักสนุกเกอร์และบิลเลียดและในกลุ่มบิลเลียดพูลให้ได้เหรียญทองกลับมาฝากแฟนๆทางบ้านก็ ขอให้เชียร์ให้กำลังใจด้วย
ครับแจ็ค
ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ ปีนี้ผมตั้งใจมากที่สุดก็คือพยายามให้เหรียญทอง
ครับก็ ทางคนเป็นข่าวแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคิวสปอร์ตของเรานะครับว่าแจ็คเนี่ยจะต้องป้องกันแชมป์สมัยที่สามให้ได้นะครับรวมถึงณลมกับนวัดด้วยเนี่ยเป็นแชมป์มาแล้วสองสมัยในประเภทคู่ยังไงก็ต้องขอให้ได้กลับมาเพราะว่า ตอนนี้คนไทยก็รู้กันอยู่นะครับกำลังวุ่นวายเนี่ยถ้ามีกีฬาชัยชนะอย่างนักกีฬาเข้ามาก็จะทำให้พี่น้องคนไทยได้ยิ้มออกได้หัวเราะกันบ้างนะครับคลายบรรยากาศวันนี้รายการคนเป็นข่าวขอบคุณณลมสุรินทร์นวัฒน์หัดใหญ่และก็แจ็คเชียงใหม่เป็นอย่างมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับวันนี้คงจะต้องขอลากันไปก่อนหมดเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ